เอาละครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับ Over Top Up นะครับการเติมแพ็ค mir4 นะครับลดลงมาทุกแพ็คเลยสำหรับ 10 แพ็คนะครับเราสังเกตได้จากราคาในเกม 3,000 บาทตอนนี้นะครับราคาแพ็คใหญ่เหลืออยู่ที่ 2,300 บาทนะครับและทุกแพ็คนะครับทำการลดราคามาให้กับเพื่อนๆนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ Over Top Up ครับลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจและก็ Line นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จะได้
เฮ้ยเอา
นิดเดียวเอง
เฮ้ย เปิดหัวใส่กูทำไม ฮัลโหล
เอามันก่อนเลยไหมพี่
โอ้โห แม่ง
เอา
เวน
เปิดหัวฟ้าแล้วเอามันก่อนเลยไหม
สัตว์
คนอื่นเขาไม่เปิดกันเลย ผมเปิดตีกลับไว้เดี๋ยว ตั้งตามกฎแม่งเลย
ร่วงไปดิ
เรียบร้อย โดนหมุนตัวไปที เฮ้ยโอ้ยครึ่งหลอด
ตายป่ะไอตัวที่เปิดหัวตายไหมโชค
หนีทัน
ตายตายพี่
เอื้อแตก
ผมตายพี่เมื่อกี้
แตก
โอ้ย
รออะไรอ่ะ ใครยังอยู่บ้างอ่ะ
ผม
อยู่
พี่เบนก็อยู่
ตายแล
อย่าตายกันหมดน้ะ
ว
มันจะไปมีศึกแย่งกล่องกันต่อนะ
แตกเลย แม่งเอ้ย
อย่าไปอยากจะแย่งกับพวกมัน
จิ้งจอกไม่ทำงานเลยสัส
เฮ้ย เรามาตั้ง5 คน เรากลัวอะไร เราต้องเอากล่องดิ
ต้องเอากล่องพี่
นี่มันกลับเข้ามาอีกแล้วในไอตัวเปิดหัว้
เอ ย จังหวะนี้แรง
ใช่ไหม
พิมพ์บอกมันที่บอกจะเปิดหัวทำไม
ไม่ต้องไปเสียเวลาพิมพ์เลยพี่ใส่แม่งเนี่ย
ชั้นไหนกันอ่ะ
เออ ใส่แม่งเลย
โล
ชั้นสี่พี่ชั้นสี่ห้องผู้นำสามเข้ามาที่เข้ามาก็ได้ตีว่างอยู่พี่เข้ามาไหม
ถ้ามันเปิดหัว ไม่ชอบเปิดหัวกันวะ
มันอ่ะ บอกเลย ตีบอสไม่พอตีคนด้วยโคตรมัน
<laughs>
มันจะเปิดหัวทำเหี้ยอะไรไว้นั่นน่ะห้าวมาจากไหนวะ
ไม่รู้แม่งเกิดหัวเลย
วันหนึ่ง
ไม่เจอตายแล้ว
ว่าง มึงว่างขนาดนั้นเลย
มีสายฟ้าโคตรเอ้ยมีสายฟ้าเนี่ยโคตรแรงอ่ะ
ให้ไปช่วยไหม
ช่วยก็ได้นะ
ว่าไปช่วยพวกมันเถอะเพราะว่ามันมีตัว
เพราะ ต้องมีค่าจ้างนะกล่องทองนะ
ของทอง
ค่าจ้างสอง
ไปเลย
ไอ้กล่องแดงกล่องแดงพูดผิด
ทอง
ได้เอาไปดิพี่เอาไป
เฮ้อ
ก็มาเอาดีกล่อง
ดิ เข้ามาเอาดีครับเคลียร์คน
แดงอ่ะ
เฮ้อ
เดี๋ยวออกจากอันนี้มา
ด้วยพี่
จุดๆมาเดี๋ยวเชิญเขาตี
แป๊บแป๊บแป๊บผม
โอ้ยสงสารพี่โมบิดว่ะพี่โมบิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพาตามมบิดมาทำใหม่ก็ได้
เมื่อ เมื่อกี้แว็บเข้ามาเนี่ยพี่โมบิดพี่โมบิดยังอยู่เนี่ย
อ๋อมาแล้วอ่ะ
ผมเอา เหลือ80หลอดละบอสอะ
แล้วจริงๆก็เนี่ยถ้าจริงอยู่
นะ
77หลอด
พี่หน่อยพี่หน่อย
เราจะทำศึกแย่งกล่องแล้วนะครับ
มาเข้ามาแย่งกล่อง ไม่แย่งแน่นอนนะกล่อง
พันธมิตรพันธมิตรก็ตีแล้วมาเนี่ย
เออตีหมดอะ
นี่คือ
ได้ quest ไปแล้วนี่
เฮ้ยท่าเฮียนี่อีกแล้วหลบทัน
อุ้ยแรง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 ท่านี้แรง
ท่ากระทืบพื้นอ่ะ หลบทัน
กล่องโผล่ปุ๊บเปลี่ยนหัวเลย
เออ
หมุนหมุนหมุน
เบ้ง
มองหูแม่งโคตรแรงอะ
ไอ้นี่โดนใครสอยล่วงแล้ว <laughs> กายสอยล่วงมาแล้วอ่ะ
เออพี่กายเปิดหัวใส่กู้ให้หมดอะ
เราไม่เอากล่องก็ได้นะ
เรื่อง
แต่ว่าขอ
เฮ้ย
เป็นคนลาดบอส
ไหนๆก็มาแล้ว
ขอเป็นคนลาดบอสนะตี้เรา
เราต้องเอาให้หมดดิพี่
เฮ้ยเหี้ยเกือบโอ้ย
นี่ไงแตกเป็นนาว
บอสมันเหลือแสนนึงจะเปิดหัวแล้ว
มองหูไปที
เฮ้ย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 
อุ้ยท่านี้ท่านี้
แล้ว
โอ้ทลายฟ้าแบบไม่กลัวครับผม
หมุนหนาหมุนหนามาแน่
โดดจึ๊ก เดี๋ยวแตก
<laughs> หมุนหนา
อะไร ลายฟ้า
เดี๋ยวมึงแตกตอนไหนเดี๋ยวกูหัวเราะตอนนั้นแหละกูบอกเลย
ลายฟ้าลายฟ้าเดี๋ยวได้ quest แล้วเรามาดวลกันหน่อยนะอยากลองกับลายฟ้า
เฮีย มีท้าดวลอีกอะ
ได้ นี่ไงอืม
เฮ้ยตีแล้วคน
เห็นแล้ว <laughs>
เฮ้ยตีแล้ว
ไม่อยากจะดูโชคว่ามันจะ หนาแค่ไหนไงตอนเนี้ย
หนาที่ไหนผมไม่หนาผมเล่นใน damage
โอ
นั่นแหละว่ามัน้แล้ว damage
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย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 
อย่าง
เรียบร้อย ใครเปิดหัวอีกแล้ววะ เฮ้ย
ไปเปิด
โอ้โหมันบ้องโห
อะไร
เตรียมตัวนะ
พวกนี้มันบ้ามันตีกันเอง ไอ้เหี้ย
เตรียมตัวนะ
ไม่ช่วยกันทำ quest จะตีกัน
มันกลัวคนอื่นได้ quest ไง
พี่ดูชื่อในแคนดิเดี๋ยวก็รู้ว่าใคร
เฮ้ยอย่ากระพริบตีตัว
มีใครบังกายคนเดียวเลย
16หลอดจุ่ม
ไม่มีอะไร
แรงแตกไป1แตกไป2ครับผม
คนอื่นมีเยอะแยะ
14แล้วเฮ้ย
อ๋อ
เรียบร้อย
รอรอเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
เหี้ยกู
เว้
200,000
แตก
ย
200,000เร็วเร็ว 12หลอด12หลอด
สิบหลอด โยนหัวโยนหัวด้วย
อ้าวใครไม่ใครตายตอนนี้นี่จบเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็วเร็ว
เฮ้ยโยนหัวโยนหัว
นี่ไม่ตีไป
โยนหัวว่า
เร็วเร็วเร็ว
งานเข้าแล้วกูงานเข้าแล้วกู
โอ้ยสายฟ้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่กายตีเร็วพี่เออ
โอ้ท่าเชี่ยอะไรแม่งแรงเกิน
แสน
แต่โมบิดยังอยู่ไหมเนี่ย
เอาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยจะตามกู
อยู่พี่อยู่ไหมเมื่อกี้เห็นแบบๆอยู่
โอ้โห
รอดไปตาโมบิดได้ quest
ได้เวลาแล้วพี่
เฮ้ย
ได้เวลาแล้ว
ใช่
จังหวะนี้นะครับ
ตี เหี้ย
เวลเท่าเวลเท่าไหร่กันวะ
ปันแม่งไล่ตีแต่ไอ้เหี้ยนี่ออกไปหมดเลย
จังหวะนี้นะครับ
ได้เวลาแล้วพี่ 100,000แล้ว
ความ ความมันจะเกิดแล้วนะครับ
เฮียไปเปิดหัวกันแล้ว
เฮ้ยมาแล้วแตกแตกกองกองกอง
ใครจะตีก็ตีไปคุย
ใครแย่งแตกกูบอกเลยสัตว์
เออทำไมผมไม่ได้กล่องอ่ะ
ไม่แน่โคตรแตก
เฮ้ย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 ใครตีไกลอ่ะ
ทำไมผมไม่ได้กล่องอ่ะ
เฮ้ย
แล้ว
จบแล้วกลายมาฟรี้
จบแล ว
มันได้เว้ยเลย
เฮ้ยของเฮียอะไรวะ มันมีหัวใจด้วยวะ
เอ้าลมปานสองทำไมไม่ได้อะ
เฮ้ยหัวใจมันเอาไปทำอะไรวะ
อ้าว
โอเค
ใช่เหรอ
มันมีของหัวใจด้วย
ไม่เปล่านอนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันต้องตีอีกรอบหนึ่งว่ะ
เอ้าเออไม่ได้วะไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้วะ
เหี้ยจบแล้ว
ที่อะไรวะ
เย็ด
แต่ทำไมมันเขียน
ที่คน
ทำไมมันเขียนทำไมมันเขียนว่า15พี่
ที่คน
รวมปาร์ตี้ขนาด15คน เฮ้ย
อ้าว
เรียบร้อยเหี้ยเอ้ย
เจ๊งดิเจ๊ง
เย็ดเค
เจ๊งดิ
โอ้โห โอ
มันเป็นรูป
เรียบร้
้
15นะไอ้เจ๊งนี้
อย
โอ้โ
จบแล้ว
ทำทำไมเนี่ย
ห
กลางตีใหม่เลย
ไอเวนเย็ดเด้อพลาดแล้ว
<laughs>
มีบัตรกันไหมครับทุกคน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปทำรับแรก่อนเราไปทำรับแรก่อนเผื่อมันจะเกิดไง
นี่
มัน30 นาทีนะมันเกิดทีอะ
รับแลพอเวลากลายไปว่ารับแล
อะไรกัน
เออไปทำรับแรก่อนก็ได้
ไปเลยไปเลย
โอ้เสียดาย
โอ้โหไม่รู้ไงตอนแรกอะไม่ได้อ่านเงื่อนไขไง โอ้โห
อ่ะตั้งตี15ใหม่ด้วยนะรับแล
ต้องรวมปาร์ตี้15โอ้โห
ต้องตั้งตี้เป็น15ไง
จบแล้วแล้วตีอะไรเนี่ยตีอะไรเมื่อกี้
ออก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 
ไป
ออกแล้วผมออกแล้ว
โอ้โห3 นาทีเอาให้คุ้ม3
อะไร
ไม่คุ้มออกแล้วผม
นาทีไป
เดี๋ยว
ตั้งตี15แล้ว
แหลงอยู่
ไอ อย่าลืมไปเปลี่ยน quest ด้วยนะเป็นคนตาบอด2อะ
เปลี่ยนตรงไหนแล้วลืมละ
ตรงอันนี้ไงคนตาบอดอะที่อยู่
ชั้นกลางเหรอ ชั้นกลางตรงไหนนะ
มาเดี๋ยวพี่พาไป
อ๋อหลัง บอสหลังบอส ใช่ป่าวะ
เออเฮ้อเราไปทำอะไรกันอะ
โอ้เสียดายว่ะ แต่โมบิก็น่าจะได้
เออ
quest นะเมื่อกี้เนี่ย
จะได้อะ
ไม่เป็นไรรอดีค่อยมาทำใหม่
มาแล้วคนตาบอดสอง
ไม่รู้ เดี๋ยวไปรับคนตาบอดกัน
โอ้เขา 75เขา75 76กันหมดแล้วได้คนตาบอดสองแล้วอ่ะ
เซ็งเลยอ่ะ
เฮ้ยใครสร้างตี15
สร้างเลยสร้างเลยอย่าลืมเดี๋ยวพลาด <laughs> โอ้โหกูไม่กล้าทำคลิปเลยแต่ อุตส่าห์อัดไว้นะเนี่ย